สักใส่ไข่เหรอ ไอ้ยา ช่อนเขื่อนเอชะโดเขื่อนป่าสักตัวแรกครับผม นะ วันนี้อุปกรณ์ไม่มีมาเลยครับมีแต่เคแมนตัวเดียวจริงๆโอ้โห เข้าอยู่เงี้ยงเดียวครับผม เต็มกลืน ชะโดตัวแรกครับผมชะโดตัวแรกครับของเขื่อนป่าสักนะผมหน้าน้ำปีนี้น้ำมาเร็วดีครับ เคแมนครับผมไม่ได้เอาเหยื่ออะไรมาเลย วันนี้ มีแต่เคแมนติดมาตัวเดียว